ป้ายนี้ถูกติดตามจุดต่างๆภายในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีข้อความแบบนี้แหละครับประกาศเนื่องจากวัดมีค่าใช้จ่ายในการดูแลวัดเพิ่มขึ้นจำนวนมากทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าคนดูแลรักษาค่าทำความสะอาดค่าซ่อมแซมต่อเติมก็เลยต้องขอเก็บเงินค่าบำรุงวัดคนละ 20 บาทตั้งแต่ 25 ธันวาคมเป็นต้นไปแน่นอนครับมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับเจ้าอาวาสวัดเนี่ยชี้แจงบอกว่าทุกวันนี้วัดมีค่าใช้จ่ายสูงครับทั้งเรื่องของการซ่อมแซมกระเช้าไฟฟ้าที่ใช้รับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปด้านบนของวัด ต้องใช้เงินมากกว่า 10 ล้านบาทรวมไปถึงค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างคนงานซึ่งมีมากกว่า 30 คน ส่วนภาครัฐที่นำภาพของวัดเอาไปโปรโมทกระตุ้นการท่องเที่ยวก็ไม่เคยให้เงินสนับสนุนนะครับส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไกด์ก็จะคอยบอกว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทำบุญกับวัดครับ
ทำไมฉันต้องทำเพื่ออะไร
เนี่ยเขาดีขึ้นเนี่ย
รัฐบาลโฆษณาโครมโครมให้ฝรั่งมังค่ามาเหยียบฉัน คนจีนมาพูดว่าอย่าทำบุญนะ
ฮะยังไงนะครับไม่เข้าใจ
มีด้วยเลย มีด้วยเลย
นี่ คุณไม่เข้าใจเห็นไหมล่ะ พวกเขามาอย่าทำบุญนะยกมือไหว้อย่างเดียวแล้วก็ไป
แต่มีใครไม่ขายให้เราบังคับไม่ให้เราทำบุญ
หมาย ถึง
ไม่ทำบุญ
ใครพูด
ไกลไง
ไกด์ที่พามาอ๋อ
ไกล ฉันอยากให้พวกเนี้ยเข้ามาพูดกับไอ้พี่เดียวว่า ไกลเนี่ยต้องฉันต้องเก็บไกลจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ทำไมไม่เก็บให้ฉันล่ะเวลาอ่ะทำไมไม่เก็บให้ฉันฉันทำไมต้องมาเก็บตรงนี้ด้วยเนี่ย นักท่องเที่ยวมาทัวร์มาต้องเอามาให้ฉัน
ขณะที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะก็บอกว่าเคยไปวัดมาทั่วประเทศก็ไม่เคยเห็นมีการเก็บเงินแบบนี้โดยเฉพาะการกำหนดเก็บเงินค่าบำรุงวัดส่วนตัวก็เห็นว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่าการทำบุญควรเป็นเรื่องตามจิตศรัทธาไม่น่าจะมาเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าจำนวนค่าใช้จ่ายแบบนี้ค่ะ
พระพยอม กัลยาโณนะครับเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วแสดงความคิดเห็นบอกว่าการเรียกเก็บเงินบำรุงวัด เหมือนเก็บค่าผ่านประตูชมภาพยนตร์หรือมหรสพครับซึ่งวัดที่เก็บค่าเข้าชมก็เป็นวัดใหญ่ๆอย่างเช่นวัดพระแก้วนะครับที่มีค่าซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่สำหรับวัดต่างจังหวัด พระพยอมบอกว่าเก็บแบบนี้อาจจะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าเป็นการบังคับจิตใจเกินไปนะครับควรที่จะตั้งตู้บำรุงจ่ายค่าไฟแล้วแต่กำลังศรัทธาน่าจะดูเหมาะสมกว่าครับ
ควรจะใช้ระบบตั้งตัวแล้วแต่ จะศรัทธา ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด จะถูกต้องและเหมาะสม ว่าไปตั้งชื่อ ขึ้นป้ายว่า เข้าวัดต้องเสีย10 บาท20 บาท30 บาท มันกลายเป็นเรื่อง แทบจะเรียกว่าขูดรีด กันตรงๆ ก็ว่าได้ ถ้าวัดอยู่ไม่ได้ เพราะค่าน้ำค่าไฟไม่พอเนี่ย ค่าไฟจะสักเดือนเท่าไหร่ น่าจะมีการไปตรวจสอบบัญชี วัดดูที่ ค่าน้ำใช้เท่าไหร่ค่าไฟใช้เท่าไหร่ แล้วการใช้จ่ายเนี่ย สุรุ่ยสุร่ายไหม
พระพยอมบอกว่าไปตรวจสอบค่าน้ำค่าไฟดูว่าใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่วัดสวนแก้วเนี่ยมีคน 500-600 คนก็ไม่เคยขอเก็บเงินค่าเข้าวัดนะครับก็เลยอยากจะให้ไปบริหารจัดการให้ดีลดการใช้จ่ายเอาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแล้วเชื่อว่าสุดท้ายถ้าวัดมีปัญหาเนี่ยชาวบ้านก็คงไม่ปล่อยให้ทางวัดเนี่ยถูกตัดน้ำตัดไฟ แล้วก็จะต้องมีการปรึกษากรรมการวัดให้ช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ